บรรยากาศฝนตกพี่น้องหมอชิต2ฝนตกหนักเลยตอนนี้วู้ กำลังสองคนแล้วไปเดินทางปลอดภัยได้อลูกเด้อ อยู่ดีไม่แห้งไปเมื่อฮอดแช่แล้วเวลาลงรถน่ะเบิ่งเด้อ เวลาลงรถขึ้นรถน่ะเบิ่งเด้อนี่รถเด้อ เอ้ยยิ้มแป้นแป้นเนาะ พักกระแทะลงรถพากันเบิ่งซ้ายรถดีๆบ๊ายบายอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัย ความห่วงใยของพ่อของแม่เนาะพี่น้องที่มีต่อลูกสิบ่มีวันสิ้นสุดจนกว่าสิหมดลมหายใจไปจากโลกเนาะจ้ะพี่น้องยังน้อยก็ห่วงอีกแบบนึงห่วงที่ว่ายังดูแลตัวเองบ่ทันได้เนาะจ้ะพี่น้องใหญ่มาเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ห่วงอีกแบบนึงแล้วก็ใหญ่มาก็มีครอบมีครัวก็ห่วงอีกแบบนึงแต่ก็ยังเป็นห่วงคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องลูกสิบ่เคยใหญ่ สำหรับแม่นะจ๊ะพี่น้องก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องของฝ่ายทุกผู้ทุกคนกับมาพบมาพ้อกับสองยายคำพาแจกคือเก่านะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ ยายคำก็มีมาแต่วัดเสื้อผ้ายังบ่ทันเปลี่ยนก็มีภารกิจไปต่อพี่น้องลูกชายว่าอยากกลับบ้านเมื่อยทำงานบ่ไหวอยาก มาสู่ต่ออยู่บ้านอยู่ สองเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่พี่เพิ่นเมื่อยแห้งเพิ่นว่า เพิ่นก็ สู้บ่ไหวเพิ่นว่าเดี๋ยวอยากกลับเมื่อ หาสู่ต่อพักผ่อนพักกายพักใจอยู่บ้านเฮาซะก่อนเพิ่นว่า ให้ไปส่งแน่ถ้าสินั่งแท็กซี่ไปกะมันก็ไกลโพดเนาะจ้ะพี่น้องแต่ถ้าสิไปเอง ลูกเพิ่นก็บ่ คุ้นบ่เคยในหนทางสิไปเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าให้แม่ไปส่งแม่ก็สิได้ไปส่งเพิ่นตอนนี้ฝนก็สิตกเนาะจ้ะพี่น้องบรรยากาศก็อึมครึม และก็ นัดกับเพิ่นว่าอยู่เดอะมอลล์บางกะปินะจ๊ะพี่น้องสิพาเพิ่นนั่งรถเมล์และไปครับนั่งแท็กซี่ไปบ่ไหวดอกตอนเย็นๆรถมันก็สิติดเนาะจ๊ะพี่น้อง และก็สิถือโอกาส พาพี่พาน้องไปเยี่ยมยามหมอชิตไปเบิ่งกันเลยว่าช่วงนี้ก็บ่แม่นเทศกาลเนาะสิมีคนกลับบ้านหลายอยู่บ่เนาะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ มาลุ้นกันว่าฝนสิตกห้ามทางยายคำอยู่บ่เนาะแต่ก่อนออกบ้านสิออกจากบ้านนี่ก็ตกมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าออกไปนี่สิตกห้ามทางอยู่บ่เดี๋ยวเอาไปกันเลยนะจ๊ะพี่น้องไปพ้อกันอยู่หมอชิตนะจ๊ะพี่น้อง รอต่อเด้อบาดนี้กับลูกสะใภ้คนงาม มาหาซื้อ เพิ่นขอซื้อกระโปรงสิ่งให้อีหลาอุ้งอิงก่อน ได้บ่แกนตอนนี้
เจ้าแบบนี้อีกบ่
มันใหญ่โพด
บ่แล้ว
เอามื้อ
บ่าย
มันใหญ่มันจะเป็นยังไง นี่ก็สิเป็นเสื้อผู้ชาย แต่เอาเสื้อแบบนุ่งดินไปเบิ่งสุดปะ โลกะห้าตัวมันใหญ่พี่น้องมึงแน่เสื้อผ้าน่ะเล็กน้อยมีแต่สุดงามๆ งามแหล้ว ยังว่ามันเป็นตาแพงแฮง มันก็เขินหั้นแหละ อันนี้มันเนาะ มันน้อยแหละอีหล่าเนาะ มันใหญ่แหละ ต้องหาไซส์ใหญ่กว่านี้ เอามาหาเป็นตาแพงได้ละชุดน่ะ อันนี้มันเป็นชุดผู้ชายอันนี้นะ ของผู้หญิงของผู้ พุ่น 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 บ่ของผู้ใหญ่ โอ้ย ยังน้อย 4 เดือน 5 เดือน
พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังนั่งอยู่ในรถเมล์สาย 96 มุ่งหน้าเข้าสู่หมอชิต 2 เนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศนำทางก็ฝนตกตลอดทางเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ยายคำก็ขึ้นรถตั้งแต่ หลับตั้งแต่ขึ้นรถตั้งแต่อยู่เดอะมอลล์บางกะปิเนาะพี่น้อง ขึ้นรถได้สักพักแล้วก็หลับพี่น้องเอ้ย จักฝนตกแต่ตอนใดยังบ่ฮู้เรื่องเลย ตื่นขึ้นมาเห็นแต่ฝนตกหนัก กระจงกระจกกระเป๋ารถเมล์เพิ่นก็ปิดไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกหนักแฮง ยายคำก็หลับคักหลับแน่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกก็คนเฮ็ดให้คนอยากนอนแม่นบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ตกหนักจนแนมหาหยังบ่เห็นเลยพี่น้อง แนมออกมาข้างนอกนี่ โอ้ย ไคแน่แต่รถบ่ติดปานใดพี่น้องเอ้ย ถ้าเข้าฮอดหมอชิตพุ้น ลงรถนี่สงสัยสิได้ตากฝนเด้อจ้ะพี่น้อง แต่คนในรถเมล์ก็บ่ได้เต็มรถดอกนะจ้ะพี่น้อง คนบ่หลายปานใดรถ แล้วก็บ่ติดปานใดนะจ้ะพี่น้อง ดีแต่รถบ่ติด ฝนตกอยู่หากแต่รถบ่ติดปานใด ถ้ารถติดนี่ โอ้ย ส่ำสิลำบากพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศฝนตกพี่น้อง หมอชิต 2 ฝนตกหนักเลยตอนนี้ บู๊ น้ำท่วม โอ้ย เปียกเบิด หมอชิต 2 พี่น้อง ฝนตกหนักเลยมื้อนี้นะ อู้ นะ บรรยากาศบริเวณหมอชิตพี่น้อง คนหลายหลาย ข้างนอกฝนมันตก ข้างในคนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ບັນຍາກາດໝໍຊິດພີ່ນ້ອງ ກຳລັງມາລໍລົດ 2:46 ລົດອອກ 1 ທຸ່ມພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມາລໍໄວ້ເຫິງແຫຼະ ຕອນນີ້ຝົນຕົກເນາະ ອາຍຸອາຍະ ຄົນຊິກັບບ້ານ ໜ້າຫິ້ວຄິ້ວງໍແຕ່ລະຄົນ. ດຽວພາໄປຍ່າງເບິ່ງ ຝົນກໍຕົກລິນແຊະໆຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄົນກະຫຼາຍພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນກະຊິກັບບ້ານກັນເນາະ. ໜ້ານີ້ກໍໜ້າຝົນພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຝົນປອຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກຸງເທບຊຽງໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ. ໂອ້ ມາໝໍຊິດແລ້ວຄິດຮອດບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃກ້ທາງເມືອຄືຊິໄດ້ເມືອບ້ານແຮງອີ່ຫຼີ. ຈັກມື້ໜຶ່ງຕ້ອງເປັນທີ່ຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເປັນທີ່ລູກຊາຍ ມາສົ່ງລູກຊາຍເນາະ. ຈັກໜ່ອຍກໍຈະເປັນທີ່ຍາຍຄຳຈັກໜ່ອຍນີ້. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ຊິເປັນລົດຄັນນີ້ແຫຼະເນາະ ສາຍມຸກດາຫານ ມຸກດາຫານທົວເນາະ ມາສົ່ງລູກ ເພິ່ນເອົາຂອງໄປເກັບຢູ່. ບັນຍາກາດຄົນຊິຂຶ້ນລົດນະພີ່ນ້ອງ.
ขึ้นเลยป๋า เดินได้เลยจ้า
ກຳລັງສອງຄົນແລ້ວ ໄປເດີນທາງປອດໄພເດີລູກເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໄປ ເມືອຮອດແທ້ແລ້ວ ເວລາລົງລົດນະເບິ່ງເດີ ເວລາລົງລົດຂຶ້ນລົດນະເບິ່ງເດີ ນີ້ລົດເດີ. ເອີຍ ຍິ້ມແປ້ນໆເນາະ ຄັກແທ້ໆ. ລົງລົດພາກັນເບິ່ງສາຍລົດດີໆ. ບາຍບາຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ເດີນທາງປອດໄພ. ພີ່ນ້ອງ ສົ່ງລູກເສັດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ຍາຍຄຳກໍຊິຫາທາງກັບບ້ານຄືເກົ່າເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ໄຄແນ່ແຕ່ຝົນຢຸດແລ້ວເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຝົນຢຸດແລ້ວ ແຕ່ຍາຍຄຳຊິໄປຫານັ່ງລົດເມເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ແບັດກໍຊິເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິໄດ້ຖ່າຍ ແບັດໃກ້ຊິເບິດແລ້ວ ຊິຂ້າມທາງໄປຫານັ່ງລົດເມພຸ້ນແຫຼະເນາະເມືອ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງປະຢັດງົບຈັກໜ່ອຍເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ.
นี่ก็สิออกมาชานชาลารถเมล์เนาะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าจัดใหม่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเด้พี่น้อง มันสิเป็นชานชาลาเนาะ แต่กี้เฮาต้องย่างไปอันขึ้นอยู่อันนั้น มาเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ออกมาจัดเป็นหม่องนี้ ย่างออกมาแล้วก็เฮาสิมารออยู่นี่เลย รถสายใดสายใดมันก็สิเข้ามารับเอาอยู่นี่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง หมอชิต 2 บัดนี้ก็สะดวกสบายกว่าเก่าอยู่เนาะพี่น้อง ย่างออกมาแต่นี่ก็สิเป็นหม่องถ้ารถเมล์เลยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดไว้แบบกันฝนตอนเข้ามา โอ้ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เบิ่งนกพวกพี่น้อง นกก็ยัวแยยัวแยอยู่ สิเข้าฮังเนาะ ยามมื้อแลง ตอนบรรยากาศก็ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะพี่น้อง ยายก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้นะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้านะจ๊ะพี่น้อง สำหรับภารกิจนี้ยายก็เสร็จแล้วเรียบร้อย กลับบ้าน ลาพร้อมกับลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า